กับสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนบ่อยู่ภายในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องอ่ะมื้อนี้ก็ สิไปหาทางสะฝนก่อนสะฝนสะซนแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ขุดลักหัวพอบ่แต่บ่นี่ มาอีกรอบหนึงก่อนพี่น้องก่อนสิ กลับบ้านกลับซองเนาะ อืม อืมอืมอืม พี่น้องเอ้ยโอ้ตัวลูกหนังหมู อืมใครอยู่ดอกหลายคนบัดนี้ มีผู้มาซอยมีผู้ซอยหลายบัดลูกสาวบัดยืนเบิ่งว่าลูกสาวนะ ฮะ ว่า
ลูกสาวเป็นหาผู้ส้ม
ลูกสาวเป็นผู้ส้มเป็นผู้เบิ่ง โอ้ว้าตัวมาบัดนี้สิฮอบละบัดนี้ ฮะสบายดีเด้อ โดยโดยพวก <laughs> โดยโดย โอ้ฮะขุดไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน้องชายบ่นั่นน่ะ อืม
กี้เพิ่นมาซอย
ลูกไผนั่นน่ะ
อันลูกน้องลูกแม่อุสา
โอ้อาสบักหลาสบายดีปะลุงเด้อลูกชายกกแล้วบ่
โดย
อืม
เพิ่นมาหลินเพิ่นตั้งมาจอบดินใหม่เพิ่นเพิ่นก็เลยมา
อืมก็เลยมานำ อืม โอ้หางไม้หลายเนาะคึบคับคึบคับคือว่าแด้มันเป็นป่าไม้ โอ้ โอ้อันนี้เพิ่นสิจงไว้เฮ็ดหนทาง อืม คันน่ะเพิ่นให้สุดเลยยังว่าบ่ได้เฮ็ดด้านนี้เนาะ <laughs> เอาเอาขุดสีเลิกๆไว้บัดฟางรถตีงอกแงกงอกแงกแด้ <laughs> ขี้ดินขี้ดินไม้ซ้ำเนาะ ทั้งหากไม้หากตอกอีก
ไม่อะไร
ให้ดอกมีผู้ซอยมามื้อนี้เมื่อสิค่ำๆเด้อสะฝน
เนี่ยว่าเพิ่นมามื้อนี้แหละใส่เพิ่นคุ้มค่านี่ว่ะ
<laughs> เด้ย แม่นจะนั้นเราสิลาบแล้วเนาะ <laughs> โดยอาสวัสดีทั้งสาวนวล <laughs> เออ
โดยสบายดี
เออ
ทางนี้ก็คุยบ่ได้
เออยาแล้วแล้วเราเฮ็ดเวียกบ่ยาแล้ว <laughs> สิเป็นหยัง
เจอของดีบ่
เจอของดีเด้อค่ะ
โอ้เจอของแข็ง
ยากอยู่เด้อนี่
<laughs> เขาต้องอันแบบมีมีผ้ามานำเนาะเออข้างไม้แบบฉันก็เป็นหยังเป็นควรเป็นหยังเพิ่นเว้านะ
อืมควร
อืมเจอของดีหั่น
เจอของดีแล้ว
อืม ซอยกันหลายคนจังได๋ก็แล้วเนาะให้บดได้เด้สะฝนเด้
แม่นใครแต่ว่าบาดบดบาดอันนั้น
อืม แม่นแม่น
บดแดดใครแน่
เอ้าบ่ได้คุ้มหัวเพิ่นบ่ดินแล้วนะ
แดดตลอดบ่ไหวเด้
บ่
ที่ที่เจ้าบ่ได้คุ้ม
บ่มีแต่
อืม
ทางนี้คุ้งคุ้งส่วนนั้น
ที่เห็นรักอันเสาปูนเสาสนม
เพิ่นไว้ให้เฮ็ดหนทาง
โอ้เออเออ
เพิ่นยังสิเฮ็ดหนทางบัดนี้เพิ่นว่า
ให้เฮ็ดทาง
ป้าคือขุมใหญ่แท้ว่านี่
<laughs>
เพิ่นขุดผิดเสียทีแรก
บ่ เบิกไง
มันมันเป็นดินดงเนาะมันก็รากไม้หลาย
หักไม้
แม่น โอ้ผู้หมอนั่นก็ควรกุ้มๆคิดใช่ละพอแห้งแล้วทางหลังพี่ <laughs> ผู้ตักน้ำมาให้พ่อบ่คือมาให้แม่นะฮะ
จะหายไปเด้
บ่เกิดก็บ่ถือ
หายไปเด้หายไปเด้
เพื่อมาฮอดเจ้าบกบ่แล้วบ่จัก
อ่ะรุ่นรุ่นรุ่นเพิ่นสิหายไปเด้นี่
ผู้ใดอยากก็ให้ผู้นั้นแหล้วเราอะ อ๋อเพิ่นเอามาให้อ้ายเพิ่นนี่
อ่าไปหาไอ้กุกกี้บ่
<laughs>
โอ้ยอยากกินน้ำเด
พ่อเจ้าได้ซะ
้
ว่า อืม หากไม้มันหลายเนาะเบิ่งเลาะเบิ่งรอบๆพี่กัน อืม ใช่สะดินบางนี่เอ้ยลักบ่นี่อยู่ไสลักคือบ่เห็น
ลักแดน
โอ้น้ำเจ้าวะ
โดย
อ๋อแดนตัวนี้ครับพี่
พอดีคุดตัวนี้แล้วแล้วก็สิปักลักไว้
อืม เบิ่งเลาะมาพี่โอ้โธ่พี่เด้พี่ บัดตัวนี้นะคุคุ้งหัวบ่ตัวนี้ โอ้ยเราก็น่าที่ให้เลยก็บ่ให้เนาะ โอ้ซั่นก็ให้เฮ็ดห้องน้ำเลยกว่าเนาะ โอ้ บัดบัดตัวนี้นะอยู่นี่ที่สะฝนที่
โดย
มันก็เสี่ยวมันสิเป็นหนทางได้จังได๋ <laughs>
ทางทางนี้ได้ต้องได้ยับ
โอ้ยับหัวพี่ อ้าวว่าเจ้าของเพิ่นได้ซะเจ้าของสวนมันนี่
เพิ่นเพิ่นยังสิล้มกันอยู่
โอ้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 เดี๋ยวเพิ่นเอามานี่มันตรงนะ
บ่คนละเจ้าแต่ว่าเพิ่นยังสิมีเวียกล้ม
อืมน้องไอ้ผู้เจ้าของสวนมันเพิ่น และสีขาวเพิ่นอยู่ไปขึ้นเฮือนน้อง ไอ้เมเนาะเมื่ออัน วันนี่ อ่าเด้อพี่น้องเอ้ยพี่ทางพี่ก็ปลูกมันคักอะลีอันนี้ เห็นนะ โอ้โตพี่ ของพี่ก็ปลูกมันคักอะลี พู้นน่ะ เออเด้อ อ่าเป็นหมู่บ้าน พี่ทางพี่ก็ได้ อ่า คัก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 อันนี้
บ้านได้ก็จะว่า
บ้านภูหอม
ภูทองแถวไหนก็
ทางกัวเซก็ไปให้จ้า
ก็เซวังไทยบ่ อ๋อ
หรือว่าไปทางบ้านอัน
แขวงคำม่วนบ่
ดงไผ่วันนี่ก็ได้
จะอยู่แขวงคำม่วนบ่
บ่ฮอดแล้วเพลงสว่างคือกัน
บ่ฮอด
เพลงชุดวัน
ทางนี้บ่
แม่
อื
<coughs> ตั้งแต่เมือง
ม ต่างแต่เมืองเมืองยังก็
แม่นเมืองชัยบุรี
โอ้โอ้โอ้
เมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขต
จักว่าบ่อนเขาสานน่ะซุงขายอิหยังพุ่นรู้จักบ่ เห็นบ่
แถวอัน
บ่แม่น
บ้านดงไผ่วันเข้าไปใน
โอ้ทางพุ่น
ดงไพวัน
แม่นเข้าทางบ้านดงไพวันก็ได้
อืมอืมอืม
เคยได้ยินแต่ชื่อดงไพวันก็บ่เคยไปจักเทื่อ
เคยเคยเข้าอยู่
นั่นบ่
แม่นเข้าไปมันสิมีสวนอ้อยสวนหยังหั้นแหละเนาะ
ไกลบ่
แม่นสวนอ้อยหลายๆเลย
แม่น
อืม
เดี๋ยวนี้สวนอ้อยสวนมัน
ผู้ไทยแน่เนาะเจ้าเนาะเออเสียงปะผู้ไทย
นี่แหละเพิ่นว่าผู้ไทยให้เมียบ่เป็นเด้เพิ่นน่ะ
แม่นบ่
<laughs> ให้ให้ให้บ่เจ็บเนาะ
แม่นบ่ให้เมียบ่เป็นเด้เพิ่นว่า
ข้อยว่า แม่นอยู่บ่เจ้าเว้าถูกอยู่บ่
เอ้า
เออ
เอ้าเพิ่นยังเว้าอยู่อันเว้าขออนุญาตนะเนาะผู้ไทยด่าก็ม่วนว่าซั่น
ผู้ไทยใจสมเพิ่นเรียกว่า
ผู้ไทยด่าก็ม่วนนะว่าซั่น
ใจสมคือเว้าจ้อยเว้าหวานหั้นแหละอ่า
<laughs>
เพิ่นเว้าม่วนเด้ผู้ไทยเว้า
แม่นแล้วว่าผู้ไทยให้เมียให้ผัวบ่เป็นว่ะ
เพราะว่าดึกไม่คอนใส่เฮ็ดได้เนาะให้
ตื่นได้เนาะสาวฝน อ่ามีพิษมีให้แหละคนเนาะ
อืม อ่าก็เว้าหยอกเว้าใยกันไปเนาะ อ่าแบบเพิ่นให้ก็เพิ่นเว้านั่นแหละมันเลยเนื่อยๆออกไปแล้วมันก็เลยเป็นตาฟังเพิ่นว่า
ม่วนเด้ผู้ไทยเว้าข้อยก็คือยังเว้าอยู่
แม่น
ม่วนฟังแล้วก็ม่วนหู อ้าทางแบบนั้นเนี่ย
เอ้านาอันใกล้นาข่อยเด้สะนวลใกล้นาโคกเมียเราน่ะเป็นผู้ไทยคือเรานี่แหละ ผู้อยู่นาใกล้บัดฟังเมียเราให้ผัว บัดเมียข่อยให้คือบ่เสียงแบบนี้ <laughs> บัดผู้ไทยให้ผัวเราคือเสียงม่วนแท้ล่ะเอ้าผู้ไทยให้ก็ม่วนบาดนี้ว่าซั่น <laughs> มันหักไม้หลายเนาะสะฝน
แม่น
อืมค่อยเฮ็ดค่อยไปได้มื้อละต้นสองต้นก็เอาเนาะ อืมคือเสียงยั่วๆอยู่แต่ทางหน้าผู้ใดมาหลายคนเนี่ย
เด็กน้อยมาหากัน
เด็กน้อย
เออซุมน้องเจ้าบ่
แม่นแล้วก็ทาง
อืม
ลูกสะเพ็ญแหน่
อ๋อ
เพิ่นมาหลินเพราะว่าเพิ่นเคยหลินนำกัน
เออๆน้องปูปลาบ่
นั่น
เอ้า <laughs> เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เห็นจกลอน
มาบรรลุซ้ำบาด
เออ
เอาใส่ต่อหายไปแล้วกัน
ดีบมันดีบมันรุดบ่
มันรวมเนาะ
เออเราฮ้อนเราเมื่อยแล้วมันใครอยู่ได้มันยังบดได้ตอนนี้เนาะ มัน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 เริ่มบดแล้วหั่นนะ
ตัวเองนะ
เฮาเฮ็ดเวียกได้ก็เฮ็ดได้ช่วงนี้แหละเฮ็ดเวียกได้ก็ได้เนาะ คันให้อันนั้นกว่านี้ก็โอ้โตบ่ไหวบ่ไหว
เบิดแสงแดดก็คือเบิดเฮ็ดเวียกแล้ว
อืม
<laughs> มืดแล้วบัดนี้
แม่น
แต่ว่าแดดก็คอยเห็ดไปเมื่อยแต่พักผ่อน
อืม อืม
อืม
ลูกเจ้าก็ฮู้เนาะมาก็แต่อันนั้นก็ยัง
แม่นเพิ่นบ่สู้ให้ดอกอยู่นำแม่เฒ่าก็
อืมเพราะว่ากินนมมันเสริมอะเนาะ
อีกอย่างก็แม่เฒ่าเอาได้ก็ญ้อนว่ายังไปบ่เป็น คันไปเป็นนี่ก็โก้ย
แล้วก็ยอมคือกัน
ยันเราบ่หลับอยู่ว่าติ
แม่นข้างโอ้ข้างโอ้ยเลยแม่เฒ่าก็
ไปยากลุกยากคือว่าแหละ
เฮามาเฮ็ดเวียกเนาะเราก็เอาให้แล้วก็ได้ อืมแล้วสิเฮ็ดอ้อมก่อนจังสิผ่ากลางบ่นี่
แม่น ก่อน
อืม
ไปฝากกลาง
โอ้ ป้าเพิ่นสร้างลักหัวจักต้นนี่สะพน
สามสิบแปด
สามสิบแปดต้นฮะ
เอ้ยบ่แม่น
บ่บ่
หกสิบแปด
เออข้อยกำลังว่าเอาสามสิบแปดคืออันสิพอเนาะ
เอาหกสิบแปดคืออยู่
เอ อ
หกสิบแปดต้น
อื
เออ
ทั้งสองตอนเลย
ม อืมอืมอืม
กว้างเด้เนาะ
หกสิบแปดบัดนี้ก็เลย เฮ็ด นั่นโอ้ หกสิบแปดต้น
สองตอนบัดภาคกลางอีกบัด
อืมอืมอืม
ภาคกลางอีก
โดย อ่ะสาให้เจ้าสู้เจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซะเด้อสะพนเด้อเนาะอ่ะโดยโดยสบายดีเด้อ
โดยโดยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามสบาย
อ่ะ <laughs> ให้ทางสะพนเฮ็ดเวียกก่อน โอ้เราไปต้อนรักหัวแล้วแหละ อ่าตามสบายเด้อพ่อน้องเอ็ดดี้เด้อ โดย อืมได้หลายต้นดิผู้พี่เด้ผู้ซอยก็มาเลย น้องทรายเอาสบายดีแน่บักล่ะเดี๋ยวบ่ซอยเอื้อยบ่ลูก อ่าซอยเอื้อยไป น้องอืมอืม อืมอืมพี่ อืมเป็นพวกเป็นเค พี่น้องเอ้ย ต้นคูณโอ้หาเบี้ยหน่อยอันปลูกผักได้นี่ อืม นี่ของสะพนของสาว ไปหาทางโอ้ อืม โอ้ทางเด็กๆเด็กๆเฮ็ดหยังเด้เด็กๆน้อยๆอันนี้ หืม น้องเว้ากันเว้าหยังน้อ หืม ป้าเสียงหัว เสียงหัวผู้สาวโอ้พบเลย อ้าวโหเสียงจะแช่ลูกอันนั้นตื่นเลย แม่ไปไส อืม ทางน้องปูปานมาเล่นพอดีเอ้าพี่ทางสาวมูอ้าว ลูกตื่นแล้วผู้มูเอ้ย อ่า ยังมาพี่ก่อน พี่น้องเอ้ยโอ้โต มาทางพี่ก่อน โอ้สะอ่อนคนปลูกเผือกปลูกมันเด้พี่นะ ปลูกเผือกปลูกมันพี่น้องเอ้ย หนทางก็กว้างคักวานยังบาดนี้ ฮ่า สุด มาฮอดพี่เฉยเฮากะ
เนาะ
อ่ะทางบ่ซี โดยสบายด
สบายดีเด้ อพี่น้องี
ว้าเด้อบ่ซีเอ้ย
หยังหนาวบ่
ฮ้อน
ฮ้อน โอ้ยข่อยว่าแต่เอาผ้าห่มสามโมงมาตุ้มกินนี่
อืมต้มแล้วแหละเจ้า อืมฮ้อนเอ้าดิโต
ฮ้อนแฮงอะเดมื้อนี้
แม่น ไปทางใดมาทางใดมาฮอดพี่มื้อนี้ลมลมหัวกุดพัดมาบ่
มาหานี่ล่ะคิดฮอดเจ้า
<laughs> ว่า ว่า บ่ได้บ่มีผู้จมให้บ่
คิดฮอดเจ้าบ่เห็นหน้า คิดฮอดเจ้าบ่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็พออยู่พุ่นน่ะ
<laughs>
นี่ก็ต่อได้บัดนี้
จักแล้วข้อยบ่จักได้
ลืมได้อันนี้ก็
อืม
มาสองมื้อแล้วมาจอบก่อนนะว่ะ
จนแล้วติมาอีกวันนี้
แล้ววันนี้เคยว่าสิขึ้นแล้วบ่
อ่า แม่นขึ้นแล้วอย่าลืมเด้อมื้อวันศุกร์นั่นแหละศุกร์สิมานี่
โดย
อ่ามีไก่ตอกไก่ตีก็เอามา
เกตี โอ้ย
แพงคำติ
ขายหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> มันว่าแพงขายหมดแล้ว
เอา เอาไก่ต้มเด้อจะมาเด้อ
ไก่ต้มนี่ก็ จังว่าหามาก่อน
สิมีบ่ติ
ไก่ต้มยันแม่ให้แน่กัน
จะว่าขีดกับไฟให้หางมันเต้นดงบ่ คือเพิ่นเว้าข่าวตะกี้เนาะ อ่ะผู้ทาง
เลย
โดยทางลูกชายน้องเนาะโอ้โหตัวฮ้อนอ้าวเลยผู้ทางลูกสาวข่อยขี่รถมาเลย
เอ๊ะ
ทางน้องเมย์ เพิ่นกำลังไปซื้อแนวกินกับข้าวว่าซั่นเนาะ
เนอะ
ว้าทางเบาสีเพิ่นได้จักคลิปแล้วเจ้ามื้อนี้
โอ้ยคลิปเดียวกำลังเอาลงเลยไง
อื
สองสามโมงเลย
ม เฮ็ดจั่งใดค่อยเป็นค่อยไปแหละเนาะ
เลย
เฮ็ดจั่งใดค่อยได้ค่อยมี โอ้ป้าทางลูกสาวข่อย
นี่นี่บาทนี่ โอ้โอ้ติดเผาติดน้ำ
อืม
เขา
ระวังระวังอีหล่ะจอดรถจับดิลูกอืมโอเค ไป เพิ่นมาแต่ซื้อแนวกินพี่น้องเอ้ย อืม กินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกินเพิ่นน่ะกินเล็กๆน้อยๆพอ อยู่ต่อไป
พอท้องบ่ห้องวะ
แม่น พอท้องบ่ฮ้อง โอ้ทางสาวนวลก็มาหลังข่อยแล้ว
มามามาสนวนเขาชื่อตามมาเดี๋ยวนี้
<laughs>
เฮ้ย
สาวนวล <laughs> จะนวลมาวะเว้าดีๆได้ว่าสิว่า
ฮะ
เออเข้าใจแล้วจะเอาเงินหมู่เลี้ยงบ่
สาวนวลน่ะ
เข้าใจได้กินเลย
<laughs> ว่าว่าว่าสาวนวลว่าเจ้าอย่ามาเว้าโลเลได้บ่สิ
เลย
เออใส่อีหล่าได้ยังลูกนะ อ๋อตำบักหุ่งถุงหนึ่งกินจักคนบัดนับเลย
คนแน่กินน้ำกันนี่แหละเอ้า
อืมบ่เป็นหยัง
เหลือมาอีกบ่นี่ฟ้าเหลือมาอีกห้าพันกีบ
แบบนี้แล้วมันจังแพงกันเพิ่นว่า กินหลายมัน
กินน้ำกันนี่แหละอีดาปะ
ถ้วยเด้ถ้วยนี่เวลาล้างแล้วเข้าไว้ในเฮือนเด้อแม่
อ่าจำจิจำนวนจำหมักนวลไปปิดศาลา
ไปเอาถ้วยมาถอก
อ่านใหม่เด้อนี่
อื
<laughs> เอาจีหัวจะบ่ได้ยินบ่
ม
ดอยยังได้ยินอยู่บ่
เอ้า
จักเว้าใหม่ดู
จำจิจำนวนจำหมักนวล
แม่นบ่นี่เว้าบ่ถูกก็ยังอยากเว้านำ
เอาจังได
เว้าไหมเว้าไหม
เพิ่น
จ้ะ
เว้าให้ถึกแหน่
บอกได้ไรฉัน
เว้ามันถูกหมู่เจ้าไปอยู่ทางบ่สีเอาเจ้าซ้ำบ่สีบ่เอา
เว้าให้ถึก
ปล่อยได้เอาเว้าเว้าสิพังนี่
เอาลองเบิ่ง
บ่จะเว้าก่อนกินนี่
เอาเว้าเด้เด้
จะเว้าก่อนจะเว้าแนวใดกินนี่
จำจิจำนวล จำอิหยัง
โอ้ ตัวเองเว้ามาถามหมู่แล้วจะนวลบัดนี้
ข่อยเฮียนเว้าตั้งแต่น้อยๆบ่ได้ข่อยลืมแล้ว
ชื่อ ชื่อเจ้าได้จำนวนน่ะ
เอาเจ้าต่อบัดนี้
จำ จำจีจำนวน
อืม
แบบนี้บ่คนเอิ้นกะ
จักแล้ว
เอาข่อยเคยเว้าแต่ยังน้อยๆ
จำจิ
ข่อยจื้ออยู่
จำจี้จำจวนบ่
จำ
เอ้ย
แนวใด
จิจำนวล
เอาว่าชีแล้วว่าเบิ่งอะชาวนวลหัวจำจิจำนวน ข่อยว่ามันบ่ถูก
ข้อยลืมนะข้อยนะ
เอาเนี่ยเลยจ้ะ เอา
จักแล้ว
เว้าสุเจ้าพูดถึก
ได้ยินแต่เคยเว้าตะกี้ผู้จำจี้จำจวนบ่
บ่จำจิจำจวนบ่
จำหยังต่อนี่
ข้อยเคย จำจุจำแจ่ว
ข้าวข่อยตะกี้เพิ่นว่าจำจิจำจวนจำบักนวลไปพิศลาอย่างนี้ว่า
บ่
กาได้ข้าวข้าวได้กินไง
ถึงแล้วจ้ะ
กินตัวนี้ไปกินตัวใหม่
กอบขี้แกบ
ปลาต้นน้อยปลาต้นใหญ่
กอบขี้แกบงูงีแงบ อยู่น้ำไผ
อยู่น้ำไผ่มาจี
เคยบ่ลุงวี
อยู่น้ำน้องเมย์
เดี๋ยวชาวนวลว่าจำนี้จำนวน
บ่แม่นจะมักมีอยากจะมัก
เคยบ่ ฮะ
มนบ่
ฮะ
จะมักมีจะมักมน
หาผู้นี้ว่าจำบักมี่จำบักมนเอาต่อบัดนี้
เออจำบักมีจำบักมนบาทนี่เอ้า หลายคนหลายเว้าอ่ะ
ฮักคอคนใส่หน้าโนกด
อ้าว
เอ้า
คือกันได้เนาะ
บ่คือกันได้
อืม จำบักมี่บักมนฮักคอคนชนะนุกดเหรอ
อ่า
เอาบาดนี้
หน้านกกด
ข้อยก็จำจุ
หน้าลิงหน้าลาย
หน้าลิงหน้าลายหน้าพี่พายหน้ายิ้มหน้าย้อ
หน้าผีพาย
<laughs> เอาไหมเอาไหม เอาบอกบอกใหม่ดู
หน้าพี่พายหน้า
บ่เริ่มต้นเริ่มต้น เริ่มต้นแต่จำบักมี่พี่นะ
อืมเอา
<laughs> เอาสนใจเด้เอาลองเบิ่งดู
คือม่วนอยู่บ่
คือคักอยู่หั่นนะแบบ
จำมังมีมังมอน
อ่า
เออ
ฮักก็เกินใส่หน้านกกด
อ่ะต่อ
หา หน้าลิงหน้าลายหน้าพี่พายหน้ายิ้มหน้ายอมยอมแย่ แล้วก็เออลืมละ
เอ้าเบิดแล้วบาด
อ้าวแต่ละคนบ่สุดจักคนบาดนี้
บ่คือกันได้ข้อยก็
ยังได้หนึ่ง
อื
อืม
มอือๆๆ
สนวน
หือตำข้าวปุ้นอย่างเดียว
หัน หันใหม่เลย
เอ้าคือตำข้าวปุ้นอย่างเดียวแล้วบ่มีมะฮุงใส่
หานใหม่
สนวนว่าเอาขับปุ่นเด้อ
ตำข้าวปุ้นตำมั่วเอ้ยว่า
อืม
อ้าวจะบอกให้ตำข้าวปุ้นเพิ่นก็ตำข้าวปุ้น
โดย
ตำข้าวปุ้นตำมั่ว
อืมอันนี้แหละถูกนี่เจ้าว่าตำข้าวปุ้นนะ
เพิ่นบ่ได้ผิดใดเจ้าได้สั่งผิด
เจ้าบ่เอิ้นว่าตำมั่วเจ้าเอิ้นตำข้าวปุ้น
เจ้าต้องเอิ้นว่าตำมั่วเพิ่นว่า
ตำข้าวปุ้นตำมั่วเด้อ
มันก็ได้ตำข้าวปุ้นบัดนี้
สนวนว่าเอาตำข้าวปุ้นเด้อแล้วก็ว่าโดย
อืม
เอากินกินตำ
แหละ
อืม
หยังก็กินวะ
ตำหยังก็กินโลดจั่งใดก็ลงท้องหม้องเดียวกัน <laughs> มาเด้อพี่น้องเนาะสาวนวลบัดนี้อ่ะโอเคเนาะคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ซะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องไว้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะอ่ะสำบายดีสำบายดี
สบายดี